สวัสดีค่ะสกายนะคะ
สวัสดีค่ะหมามีเองค่ะ map นี้คือชื่อ map ที่ว่า
ชื่อว่าปากกา marker นั่นเองค่ะทุกคน
เราจะมาตามหา marker กันนะคะ ตอนนี้พี่สกายนะคะ
ใช่ แบบชื่ออ่านง่ายมากเลยค่ะทุกคน
เมื่อกี้นี้เก็บสีม่วงแล้วนะคะลาเวนเดอร์ไปแล้ว
ที่มันเป็นลายเป็นแบบนั้นอะแล้วมันอยู่ในขวดในกลมๆอะ แล้วมันสามารถทิ้งได้
มันคือปอกไงคะเวลาเราจะใช้ marker เราโอ้ยหล่นลงไปแล้ว
ง่าย
โอ้ยจะเกือบลงน้ำ
เดี๋ยวครั้งนี้กาจะเล่นกับพี่ค่ะอีกแล้วค่ะทุกคน
เอ้ยมาตามหากันก่อนนี้ marker สีขาวมันไม่ใช่หรอ
ใช่
นี่ไง ได้แล้ว เขาชื่อว่า Snow Marker เกอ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  มีเสียง echo ด้วย อุ้ยเขามามีเตาผิงค่ะทุกคน เขามาแล้ว
มันจะมีปากกา marker ที่โดนถูกห้อยอยู่
อุ้ย ว้าวเราได้มาแล้ว
ทำไมปากกา marker อยู่
Painting marker นะคะ Magenta marker เมื่อกี้นี้คือมาเจน่าค่ะทุกคน มาเจน่าคืออะไรคะอันดา
มันคือก็เจนน่าไงคะ
อ๋อเขาก็คือเจนน่านั่นเอง โอเคนะคะ ก็แปลงร่างมาอยู่ในของการเป็น marker อ้าวแล้วเมื่อสีขาวเมื่อกี้นี้คือเราเก็บไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคไป
นั่นมันน้องแมวนี่
นี่สีม่วงสีม่วง อุ้ยไปไงอะเออไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปได้ ตรงนี้นี่กระดึบกระดึบไป เอออะไรอะงง ไปยังไงลื่นเหรอ
มันใส มันใสค่ะทุกคน
อ๋อ มันเป็นกระจกใส แต่ก็เดินลื่นๆเหรอคะ นี่มันลื่นเหรอคะลูก
มันติด
อ๋อ
มันไม่ได้
อ๋อ ก็ต้องเดินต่อไปจนกว่าจะหาทางเข้าได้ใช่ไหม
มัน ไม่มีหา มันไม่มีทางเข้าแล้ว
อ้าว แล้วไปอยู่ตรงนู้นแล้วเราจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย เราต้องปีนขึ้นข้างบนหรือเปล่าตรงสีน้ำตาลอะ เออไม้ก้อนนี่คือหน้าของพี่สกายนะคะทุกคน <laughs>
แต่มันจะมีหน้าซ้ำมาก่อนด้วยนะคะ
โอเคอะ
นี่ค่ะเราว่าน่าจะกลับกันก่อนนะ
เราต้องไปหาที่ใหม่แล้วล่ะ
เมื่อกี้มันมีเห็นพี่ข้ามไหมคะ
เห็นค่ะว่าช่วยกันเก็บใหญ่เลย เอานี่ ตอนนี้เราได้ โอ้โห ได้มาเพียบเลย ที่เก็บมาแล้วคือสีเขียวนะคะ ส่วนที่ยังไม่ได้เก็บก็คือจะขึ้นเป็นสีเทาๆนั่นเองค่ะ อ่ะ ไปตรงนี้ไม่ได้ละ
นี่เข้าไปเลย
เหมือนจะไม่ได้แล้วน่ะ
นี่มามีคะทำเสียงพี่ข้ามให้หน่อยได้ไหม
ไป ไปหาที่ใหม่กัน อันดา อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคไปกันเลย
นี่พี่คะรู้ไหมฉันสังเกตอยู่ว่า มันอยู่ตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าฉันเคยสังเกต
โอเค อุ๊ยนี่ไง
วันนี้ยากมาก
กระโดดไม่ขึ้นนะ ไปด้วยจี อุ้ยเดี๋ยวมาเลย
นี่ พี่คะเราว่าเราจะ
ตามมาตามมา
โดดนี้กันนะโอเคไหม
โอ้โห โอ้โห
เพราะว่าด่านนั้นมันยากมากเลยนั่นไงฉันเห็นแล้วฉันเห็นปากกา
นี่ไง เป็น
marker สีดำแล้ว
question mark นี่เลย เขาคือ marker for the back
เอ้ย
ว้าว นี่ของคุณอะไรเนี่ย เขาคือคุณอะไร อ่านว่าอะไรเนี่ย
มีซัมบี้ปากกา
อ๋อคุณซอมบี้เหรอ
มีคุณซัมบี้
อุ้ย
มีคุณซัมบี้แบบปากกา marker ด้วย
โอ้ นี่ไง ซอมบี้จริงๆค่ะ ดูหน้าตาคุณซอมบี้ marker นะคะ จะเป็นตัวสีเขียวๆ แล้วก็มีตาสีแดง
ย่าน่ากลัวมา
สว
ก
ยนี่นี่นี่ผึ้งแน่นอน คุณบี
พึ่ง
บีไหม
เอ้ยทำไมพี่กายก็ลงเจอเฉย
จริงด้วย เขาคือคุณบี บี marker ต่อมา ต่อมา ไปทางไหนกันก่อน ตึงดึง
เร็วจังเลยพี่ข้าว
โอ้โห พี่ก้าวปีนขึ้นมาพา พี่สกายปีนขึ้นมาบนต้นไม้แล้ว ตามเรามาให้ทันสิ
มามีค่ะนั่งเสียงพี่
ตามลงมาให้ทันเร็ว สกายเร็ว ตามพี่ข้าวให้ทันเร็ว
ตอนนี้พี่
ไปนู่นแล้วพี่ข้าวไปนู่น พี่ข้าวไปแล้วมั้ง
กายพยายามยื้อ
กระดึบค่ะ อ้าปะโถโหยต้องเริ่มใหม่เลยเทิร์นใหม่เลยค่ะ
ต ก ช่วยด้วย
ตึ๊บ
ตกอยู่ตรงนี้พี่ข้าว
เอาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวหาทางช่วย ขึ้นมาทางไหนดีอะ
เดี๋ยวพี่ข้าวช่วยค่ะทุกคน
โอเคนั่นนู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 ่นไม่อยู่ทางนู้นทางนู้น
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู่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 น
ทางนู้น ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทาง
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว นี่ไงอุ้ย
เฮ้ย
อยู่ดีๆก็เจอ
วิ่งเร็ว
rock เขาคือ rock marker เอา
เขาคือล็อก marker
ตัวนี้พี่สกายก็อด เอยพี่ข้าวก็อดสิเนี่ย เพราะว่าพี่สกายมาเจอโดยบังเอิญ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นี่ไง เจอแล้ว
พี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้
เจอยังไปนี่นี่นี่ก่อน
ตัวนี้ เก็บยัง
น่าจะเก็บไปแล้ววะ
ฉัน
อ่ะเก็บแล้วค่ะเก็บแล้วค่ะ โอเคไปเลย ตามไปเลยค่ะ
คือตอนนี้พี่เขาเก็บไปแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วพี่ข้าวเก็บไปแล้ว โอ้โหทำท่าอะไรก่อน นะคะสำหรับแมปนี้นะคะ มันมากเลยกับการตามค้นหาคุณ marker นั่นเอง
คือ marker มันจะอยู่แต่ละที่ค่ะทุกคน
แล้วก็ มีแบบว่าแอบซ่อนแล้วก็มีชื่อเป็นของตัวเองด้วยอ้าว อยู่ดีๆพี่ข้าวหาย
พี่ข้าตกค่ะพี่ข้าตุยตุย
อ้า วตุยตุยไปเลยนี่ไงมาเริ่มกันใหม่เลยเฮ้ย
ต้องกลับมาจุด save ที่เลย
กลับมาจุด save ก็ไม่เป็นไร
เมื่อกี้กาย warp มา
เข้าไป
ก็ไปเอาสวัสดีพี่ข้าว
ตามมาอุ๊ย หิมะตก
ป่าน้ำหิมะเขียว
อ้าวก็จริงนี่นะก็มันคือหิมะปะล่ะ <laughs> เรามีความสุขกับการเดินท่ามกลางห้องสีเขียวและหิมะโปรยปราย
แล้ววันนี้มาเที่ยวนะคะ
<laughs>
หมามีเห็นไหมคะว่ามันเป็นสีเขียวกับสีฟ้าแล้วก็สีอื่นด้วยค่ะ
นี่อยากจะบอกว่ามันคือเขาวงกตไหมเนี่ย
เขามงกุฎจริงๆค่ะหมามี
โอ้คาเรนะคะ ในแมปก็จะมีให้เล่นเกมเขาวงกตด้วยในเขาวงกตเราตามหาอะไรคะ
เราจะต้องตามหามงกุฎ
อ๋อ ตามหามงกุฎ
แต่มันมีมงกุฎไว้อยู่นะ มีมงกุฎตั้งโชว์อยู่
เดี๋ยวไปตามหากัน
เราขอมาดูกัน
มาดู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 จะเจอไหม สำหรับแมปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่สกายจะกลับมาเล่นให้ดูแบบเยอะๆกว่านี้อีกนะ
โอ้เจอมงกุฎแล้วค่ะทุกคน
และ โอเคนั้นก็ฝากช่องเลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย